เริ่มฝึกตัวเองตอนไหนนะคะ ถ้าอยากจะได้ความรักดีๆนะคะ มีหลายคนนะคะบอกมานะคะว่าเจอสถานการณ์ที่แบบบางบางทีมันไม่เป็นใจใช่ไหมบางคนบอกว่าอ่ะจะให้ฉันเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ไง จะให้ฝึกคิดนะคะ คิดดีพูดดีทำดีนะคะ ได้ยังไง ในเมื่อไอ้คนที่อยู่กับฉันเนี่ยเขายังไม่เป็นคนดีเลยนะคะเขายังไม่ได้เขายังไม่ได้พูดดีเขายังไม่ได้เอาใจใส่ฉันนะคะ แล้วเรื่องอะไรฉันจะพูดนะคะ รู้สึกเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมไม่คิดหรอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เขาเป็นคนดีก่อนแล้วกันแล้วฉันค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าเราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงคนอื่นเลยนะคะ แล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ด้วยนะคะ ที่จะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นเนี่ยนะคะ ขนาดเรายังไม่ให้คนอื่นเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะเราไม่สามารถที่จะฝึกตัวเองในวันเมื่อวานได้ พรุ่งนี้ก็ฝึกไม่ได้ มีแต่วันนี้เท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะอย่าไปมีข้ออ้างนะคะ ถ้าเราอยากจะได้ความรักดีๆจริงๆนะคะ อยากจะได้สถานการณ์นะคะ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราเนี่ยนะคะ มันดีจริงๆ เราก็ต้องฝึกฝนตั้งแต่วันนี้นะคะ อย่าไปมีข้ออ้างกับความสำเร็จนะคะ ในชีวิตความรักของตัวเองนะคะ ก็ ให้ฝึก control นะคะ อารมณ์ความคิดนะคะ และการกระทำของเรานะคะ พูดดีทำดีออกไปเนี่ยนะคะ แล้วเราจะรู้นะคะว่าสถานการณ์ต่างๆ มันจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนใครเลย นี่มันคือความเจ๋งตรงนี้นะคะ แค่เปลี่ยนตัวเราเองนะคะ แล้วเราจะค่อยๆโน้มน้าวคนอื่นนะคะ ให้ เป็นคนที่แบบเหมือนเราขึ้นมาได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญคืออะไร โน้มน้าวตัวเองนะคะ ให้ control อารมณ์นะคะ ให้ control ความคิดนะคะ แล้วก็ control การกระทำให้ไปอยู่ในแนวเดียวที่เราต้องการนะคะ สิ่งที่เราต้องการปรารถนานะคะ เพราะเรานะคะก็คือกระจกสะท้อนของสถานการณ์ของผู้คนนะคะ เราคือต้นเหตุของทุกสิ่งนะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ไม่ต้องรอให้คนอื่นเปลี่ยน เปลี่ยนที่เราแล้วคนอื่นจะเปลี่ยนตามสถานการณ์จะเปลี่ยนตามแน่นอนนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่ามันฝึกแบบไหนมันทำยังไงนะคะหน่อยมีคอร์สคอร์สหนึ่งชื่อว่า Tune Your Higher Self นะคะ เป็นคอร์สเสียง Audio Course นะคะ ที่ คอร์สนี้หน่อยตั้งใจทำมากนะคะ Tune Your Higher Self ดึงดูดคนที่ใช่ด้วยพลังยิ่งใหญ่ในตัวคุณนะคะ คุณจะได้รู้วิธีการนะคะว่าคุณเป็นใคร คุณมาจากไหน วิธีการ control อารมณ์ทำยังไงนะคะ แล้วคุณจะได้รู้ต้นตอที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถ ทำให้สถานการณ์ต่างๆ มันเป็นไปในตามที่เราต้องการนะคะ เพราะเราคือต้นตอของทุกสิ่งนะคะ เมื่อคุณรู้คุณเข้าใจ คุณก็จะสามารถ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเจ้านายของอนาคตของตัวเราเองได้นะคะ แล้วก็จะเจอคนที่ใช่อย่างที่คุณต้องการอย่างแน่นอนนะคะ ก็ใครสนใจคอร์สนี้ก็ทัก inbox มาได้นะคะ ก็หน่อยให้ราคาพิเศษเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้เท่านั้นก็แคปหน้าจอมานะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย